สวัสดีค่ะวันนี้จะพาท่านมาชมบอนสีทศกัณฐ์ที่สวยงามอลังการนะคะรวมทั้งบอนสีอื่นๆที่ สวนมาลีบอนสีนะคะเช่นบอนสี ศิลาหุ้มทองบอนสี มนต์สวรรค์นะคะ รวมทั้งบอนสีอื่นๆค่ะมากมาย แล้วก็สวยงามทั้งนั้นนะคะขอเชิญท่านมาชมไปพร้อมกันค่ะ
อันหน้า 25,000เพราะว่าเขาแต
เออ แตกหน่อมา
กหน่อเนาะแตกหน่ออันนี้
อันนี้ยังไม่แตกหน่อแต่หัวใหญ่แล้ว
ยังไม่แตกหน่อแต่หัวใหญ่ท่านผู้ชมดูใบเขานะคะสองใบนี้ไอใบนี้หวานนะคะท่านผู้ชมดู เหมือนชมพูนะคะท่านผู้ชมต้นเดียวกันนะคะนี่เขาใบเขาออกมาใหม่เนาะ
ต้นเดียวกันกับคนละสีเนาะ
ค่ะ
ส่วนใบนานหน่อยนี่ก็จะเป็นเข้มหน่อยนะคะ
สีเขียว
จะสีออกเข้ม
โอ้โหท่านผู้ชมสวยมากเลยดูสามใบแตกต่างกันอันไหนออกมานานแล้วก็จะเป็นไปตาม
สี่ใบ มีสี่ใบ
ธรรมชาติเนาะสิ
20,000
20,000นะคะท่านผู้ชม ใครขี้เกียจเลี้ยงลูกเนาะ เอาไม่ สวยค่ะ
แตกหน่อมาแล้วเนี่ย
ที่เห็นใกล้ๆนี่แบบ
อันนี้ต้นเท่าไหร่คะนี่ต้นใหญ่แล้วนี่
ชอบมากเลย ทศกัณฐ์นะคะท่านผู้ชม
ตั้ง
20,000เท่ากันกับต้นนั้นค่ะ
อ๋อ
โอ้โหไหนอ่ะ
เพราะว่ารุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันกับตัวนั้น
มาทั้ง อ๋อรุ่นเดียวกัน
ทศกัณฐ์
อันนี้ก็20,000เหมือนกัน
โอ้โหท่านผู้ชมเลี้ยงยังไงให้ได้ขนาดนี้นี่
ค่ะหัวใหญ่แล้วค่ะ
โอ้โห ดูใบเขา
สวยเนาะแข็งแรง
ท่านผู้ชมต้องเห็นเองนะคะเพราะว่าถ่ายนี่ไม่ได้ตื่นเต้นเท่าที่แบบมาดูเองนะคะท่านผู้ชม
ไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะเนี่ย ไม่ได้ปิดตู้อบ
ถ้ามีไว้เองนี่ยิ่ง
ไม่ได้ปิดตู้อบนะคะ
เปิดทุกวันเปิดเช้าเปิดเย็น
เปิดทุกวัน
อ๋อ
กลางคืนอะไรก็เปิดไว้อย่างนี้เลย
โอ้เขาต้นใหญ่แล้วเนาะก็คือเขา
ค่ะ
แข็งแรงแล้ว
ทนทานแล้ว
นี่ก็มีหน่อขึ้นมาแล้วเนี่ย
โอ้โห หลายต้นเลย นี่นะคะ เนี่ยหน่อเขาดูนะดูหน่อนะแยกได้หลายต้นเลย
สามค่ะ
สามหน่อนะคะท่านผู้ชม ถ้าแยกหน่ออย่างเงี้ยโตเร็วนะคะท่านผู้ชมดูใบเขาอ่ะ
ใช่ค่ะสีกัดเร็วด้วย
โอ้โห
อืม
ไม่ต้องมาลุ้นอะไรเลยโผล่ออกมาใบใหญ่นี่ก็
ไม่ต้องกลัวว่าเป็นฮกหลง
ใช่กัดสีแน่นอน ส่วนใบนี้ก็กุเปรันกุเปรันจะเป็น ชมพูนี่ค่ะ กุเปรัน ใครชอบเนาะ ตระกูลยักษ์นี่มีทศกัณฐ์กับกุเปรัน
นี่
อันนี้ก็พญา
มน
มน
ไม่ใช่
ใช่
นี่นะ
พญามนค่ะต้นแม่ค่ะ
พญามนจ้า
เอาแล้วอันนี้ล่ะ
อันไหนอันนี้ก็ไอ้นี่ก็
อ๋อ
นั่นนั่นนั่น
อันนี้มนต์สวรรค์ sorry
มนต์สวรรค์ใช่
โอ้มนสวรรค์เออใช่ใช่
นี่ sorry
โอ้ทำไมเก่งจัง
มนต์สวรรค์พญามนต์ข้างล่าง
ขอยก็เรียนจบคือกันแหละ
<laughs> โอ้สนุกเนาะ
โอ
เออ้
เอ
ยทำไม้เก่งแท้
ย
เออ
นี่ที่เริ่มชอบขึ้นทุกวันแล้วนี่พมนต์สวรรค์นี่
มนต์สวรรค์มีต้นเล็กไปเอาแม่
เอาจัดซะบ่ เอาจัดว่ะ
โอ้เดี๋ยวก่อนมีเงินเดือนก่อน
คุณเร็ว
เงินเดือน
จะเลี้ยงให้มันใหญ่ๆอย่างนี้จะได้ไหม
ต้องมีตู้ค่ะ
ได้
โอ้ต้องมีตู้ใช่ไหมโอ้ยตาย
ค่ะของต้องมีตู้
อันนี้ขยันเอวสะอาดตามากนะคะ สีขาว กระดูกก็ขาวไปตามใบนะคะ ขอบใบเขาจะ
ค่ะ
สี
เขียว
เขียวนะคะ ท่านผู้ชม ก้านใบสีอะไรเนี่ย
สีดำ
สีดำเนาะก้านใบสีน้ำตาลเข้มนะคะ
สีน้ำตาลเข้มน้ำตาลเข้มโอ้
น้ำตาลเข้มนี่ค่ะ บ่อเงินนะคะ ท่านผู้ชมราคาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
มีต้นเล็กอยู่
ต้นเล็กเท่าไหร่
ค่ะ350ค่ะ
ต้นเล็กนะคะ350นี่แม่เขานะคะ ท่านผู้ชม
เป็นชื่อมงคลเป็นบอนสีมีชื่อมงคล
โตมาก็ มีบ่อเงินนะคะท่านผู้ชม
เป็นไหม
มีบ่อเงินอยู่ในบ้านนี่ อยากได้อะไรก็เวลาเขาโตแล้วสีเขาพื้นใบก็จะขาวนะคะ ท่านผู้ชม ใครชอบโทนสีขาวสะอาดตาเนาะ เฮ้ยท่านผู้ชมเห็นแล้วก็อดใจไม่ไหว
อันนี้ตั้งราคาเท่าไหร่คะ
ราคาเขาแรง
โอ้ยังแรงอยู่
นี่ค่ะท่านผู้ชมศิลาหุ้มทองเนาะราคาเขา
กระถางใหญ่6 นิ้ว
ค่ะ
ยังแรงอยู่นะคะ แต่ว่า ไม่ค่อยมีนะคะ ที่บุรีรัมย์ ร้านที่เราไปมา ไม่ค่อยมีถ้ามีก็ไม่มี
เออ
ไม่ใช่ไม่ค่อยมี
อันนี้กระถาง6นิ้ว
มีอยู่แค่ร้านสองร้านนะคะ ที่จำได้กระถางละ
3,500ค่ะ
3,500 นะคะ
3,500
ท่านผู้ชม
กระถางใหญ่แล้ว6 นิ้วค่ะ
รอดรอดแน่นอน
โตแล้วนะคะ รอดแน่นอนนะคะ ท่านผู้ชมศิลาหุ้มทอง ลักษณะทรงพุ่มใบเขาจะเป็นใบที่ใหญ่นะคะ ท่านผู้ชม ที่ตู้ที่เราถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้
พญามน
นี่ไง
มันต่างกันนะคะ
เออ
มาเทียบใกล้ๆไหม
อืมพญามน 1,500
นี่ไงพญามนนี่ราคาจะไม่แรงเท่าเนาะ
1,500
เออนี่พญามน
พญามนนี่ 1,500นะคะ มีสองต้นนะคะนี่ค่ะ
มีอีกหลายต้นอยู่ที่นี่
จะให้ดูเทียบกัน
จะ
ให้
ว่า
ให้เทียบ
ดูเทียบ
เออ
กันดู
กันเนาะนี่พญามนนะคะ
พญามนกับศิลาหุ้มทองแตกต่างกันยังไงนะ
ต่างกันโดยชัดเจนนะคะ
ค่ะ
เออ
ศิลาหุ้มทองพื้นใบเขาจะ แดงแล้วก็ขาวก็จะเป็นจุดจุดห่างกันนะคะ ซึ่งเทียบกับพญามนพญามนจะมีจุดขาว
จุดกระจายก็
ทั่วใบ นะคะ แต่ ศิลาหุ้มทองก็จุดขาวก็จะไม่เยอะเท่านะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ถ่ายให้ดู
ศิลาหุ้มทองจะเป็นเม็ดใหญ่ๆเลยเนาะจุดเขา
เป็นเม็ดใหญ่ ๆก็ทั่วใบเหมือนกัน
เม็ดใหญ่
แต่ว่า
เม็ดใหญ่ลอย
ความถี่ของเขาจะไม่ถี่
เออ
เม็ดใหญ่ขาวลอย
จุดเม็ดขาวจะไม่ถี่เท่า
เออ
ขึ้นมาสวยค่ะเนี่ย
ใช่
พญามนเนาะนี่ค่ะ
เม็ดขาวลอยขึ้นมาสวยเม็ด
ใช่
เม็ดขาวสวยเห็นชัดเจนเนาะ
ใหญ่
แต่พญามนเห็นไหม
สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม
เม็ดเออเขาจะกระจายทั่ว
ๆค่ะ
ใบ
พญามนกระจาย
สวยค่ะท่านผู้ชม
เม็ดเล็กกระจายพญามน
ก้านใบก็จะสี ดำเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม
สีดำคล้ายกัน
คล้ายกันต่างกันอยู่ที่
เม็ดสี
จุดขาวๆเนาะจุดขาวๆ
ค่ะ ค่ะเม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่กว่านะคะ
ลอยขึ้นมาแต่นี่
เห็นชัดเจนแต่พญามนเขาจะ
เออ
ขาวๆจุดจะเยอะกว่าค่ะ ทีๆกว่านะคะ
กระจายมันกระจาย
กระจายถี่กว่านะคะ แต่นี่เขาจะมีความห่างชัดเจนเขาจะเห็นชัดเจนว่าสีขาวพื้นใบสีแดงเนาะ
แล้วสี เออสีศิลาหุ้มทองก็จะสีสดใสกว่า
สีขาวก็จะ ทิ้งความห่างนะคะ ของสีขาวก็จะห่างกัน พญามนก็เห็นสีขาวเนี่ยก็คือเยอะเลย เนี่ยค่ะ ราคาก็ต่างกันนะคะท่านผู้ชม
ให้ดูใกล้ๆดู
ต่างกันเยอะเลย พญามนอยู่ที่
1,500
1,500ศิลาหุ้มทองอยู่ที่
3,500
3,500นะคะท่านผู้ชมครึ่งต่อครึ่งนะคะ สองเท่า ศิลาหุ้มทองสองเท่าของพญามนนะคะแต่ว่าเวลาเราดูเราก็สะดุดตาศิลาหุ้มทองนะคะ ความสวยงามเขา ต้องได้เห็น เองค่ะท่านผู้ชมว่าเราชอบอันไหนเนาะ พอเห็นศิลาหุ้มทองจะสะดุดตาเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะท่านผู้ชม โทรหามาลีบอนสีเนาะ ส่งพัสดุ สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนดูก่อน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ